สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณครูจะให้นักเรียนทำอะไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า นักเรียนยังจำได้ไหมการเขียนภาพแสดงเศษส่วน คุณครูกำหนดเศษส่วนให้นักเรียนสามจำนวนนะคะ ก็คือเศษสามส่วนสี่และเศษ หกส่วนสิบเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คุณครูอยากได้อาสาสมัครค่ะ ใครจะเป็นคนมาเขียนภาพแสดงเศษส่วนให้คุณครูได้บ้างคะ เริ่มจากจำนวนแรกกันเลยนะคะ เศษสามส่วนสี่ใครจะเป็นคนมาเขียนภาพให้คุณครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
น้องแก้วตาค่ะ น้องแก้วตาจะแสดงเศษสามส่วนสี่ให้คุณครูใช่ไหมคะ น้องแก้วตามีวิธีการเขียนอย่างไรคะ
แบ่งแถบแสดงจำนวนออกเป็นสี่ส่วนเท่า ๆ กัน แล้วระบายสีสามส่วนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแก้วตา ภาพนี้แสดงเศษสามส่วนสี่ก็คือน้องแก้วตาแบ่งแถบจำนวนออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แล้วจึงระบายสีสามในสี่ ค่ะ ต่อไปค่ะจำนวนต่อไปเศษหกส่วนสิบค่ะ เศษหกส่วนสิบ อ่าใครจะเป็นคนมาเขียนให้คุณครูได้บ้างคะ น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวเขียนเศษหกส่วนสิบเขียนภาพแสดงเศษหกส่วนสิบได้อย่างไรคะ
ใบบัวแบ่งแถบแสดงจำนวนออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แล้วใบบัวระบายสีหกส่วน ส่วนที่ระบายสีของภาพนี้แสดงเศษหกส่วนสิบค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว น้องใบบัวแบ่งแถบจำนวนออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แล้วจึงระบายสีหกในสิบใช่ไหมคะ ค่ะจำนวนต่อไปนะคะ เศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ใครจะเป็นคนมาเขียนภาพแสดงเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยให้ครูได้บ้างคะ น้องต้นกล้าใช่ไหมคะ น้องต้นกล้ามีวิธีการเขียนอย่างไรคะ
ต้นกล้าแบ่งแถบแสดงจำนวนออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกัน แล้วต้นกล้าระบายสี สามสิบสอง ส่วน ส่วนที่ต้นกล้าระบายสีของภาพนี้แสดงเศษ สามสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อยครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องต้นกล้า ภาพนี้แสดงเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเพราะว่าเราแบ่งแถบจำนวนออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ระบายสีสามสิบสองในหนึ่ง ร้อย ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ทั้งสามภาพแสดงเศษส่วน อย่างภาพแรกก็แสดงเศษสามส่วนสี่ ส่วนที่ระบายสีนะคะ แสดงเศษสามส่วนสี่ ภาพที่สองก็คือส่วนที่ระบายสีแสดงเศษหกส่วนสิบ ภาพที่สาม ส่วนที่ระบายสีก็แสดงเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนพิจารณาเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยนะคะ จากภาพนะคะ จะเห็นว่าเราแบ่ง แถบจำนวนออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แล้วเราระบายสีสามสิบสองส่วนใช่ไหมคะ ภาพนี้ส่วนที่ระบายสีเราจึงเขียนแสดงด้วยเศษส่วนว่าเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าร้อยละสามสิบสองหรือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนเห็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ไหมคะ เนี่ยค่ะ สามสิบสอง แล้วมีสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ด้วย เราอ่านว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ นักเรียนเขียนภาพแสดงเศษส่วนกันได้แล้วใช่ไหมอะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนลองดูภาพต่อไปนี้นะคะ แผ่นตารางร้อยที่ระบายสีไว้นะคะ อยากทราบว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ยแสดงเศษส่วนใดคะ นักเรียนลองดู ส่วนที่ระบายสีก็คือเราแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แล้วเราระบายสีแปดส่วน งั้นส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงเศษส่วนได้เป็นเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย แล้วเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยเราก็สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมคะ เศษแปดส่วนหนึ่งร้อยก็เท่ากับ ร้อยละแปดหรือแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้คุณครูมี แผ่นตารางร้อยที่ระบายสีอยู่สองแผ่นนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียน ลองเขียนเศษส่วน ช่วยกันเขียนนะคะ เขียนนักเรียนเอากระดาษขึ้นมาเลย เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี แล้วก็เขียนร้อยละแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ทั้งสองภาพเลยนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดพักไว้ก่อน แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วค่อยมากดเล่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่นักเรียนทำแล้ว นักเรียนทำถูกไหม เดี๋ยวเพื่อนๆเราจะมาช่วยกันเฉลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีภาพให้นักเรียนสองภาพนะคะ แผ่นตารางร้อยที่ระบายสีไว้นะคะสองภาพ คุณครูอยากได้อาสาสมัครค่ะ ใครจะเป็นคนมาเขียนแสดงเศษส่วนและเขียนแสดงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้คุณครูได้บ้างคะ ภาพแรกใครคะ น้องแก้วตาใช่ไหมคะ ภาพที่สองล่ะคะ น้องขุนใช่ไหมคะ อ่าค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขียนออกมาได้อย่างไรนะคะคะส่วนที่ระบายสีเราจะเขียนแสดงด้วยเศษส่วนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร ใครจะเป็นคนมาช่วยคุณครูเฉลยคะ น้องขุนนะคะ มาดูกันค่ะ ภาพแรกนะคะ ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วน เดี๋ยวให้น้องแก้วตาเป็นคนพูดนะคะว่าทำอย่างไร น้องแก้วตาบอกว่า
ส่วนที่ระบายสีสีชมพู เศษ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย หรือร้อยละ ห้าสิบ ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแก้วตา ส่วนที่ระบายสีนะคะ แสดงเศษ ห้าสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ แล้วส่วนที่ระบายสีก็แสดงร้อยละ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆทำกันถูกไหมคะ ข้อสองล่ะคะน้องขุน
ส่วนที่ระบายสีส้ม เศษ เก้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เก่งมากค่ะน้องขุน ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนคือ เก้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ และแสดง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านทำกันถูกไหมคะ ค่ะ จากกิจกรรมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ สรุปแล้วเศษส่วนใช่ไหมคะ ที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย นักเรียนสามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วร้อยละ สี่สิบสาม เราจะสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ไหมคะ เราจะมีวิธีการเขียนอย่างไร ใครจะเป็นคนมาบอกคุณครูได้บ้างคะ น้องออมสินเหรอคะ น้องออมสินจะมีวิธีการเขียนอย่างไรคะ
เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเขียนในรูปร้อยละได้ ดังนั้นร้อยละจะเขียนในรูปเศษส่วนจะมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องออมสินค่ะ จากที่เราเรียนมาใช่ไหมคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เราก็สามารถเขียนในรูปร้อยละได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะเขียนร้อยละในรูปของเศษส่วน เราจะต้องเขียนให้เศษส่วนนั้นมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ดังนั้นร้อยละ สี่สิบสาม เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะน้องออมสิน
ร้อยละสี่สิบสามเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสี่สิบสามส่วนหนึ่งร้อยค่ะ
ค่ะ ต่อไป สามเปอร์เซ็นต์ ล่ะคะ เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไร ใครจะเป็นคนมานำเสนอวิธีการเขียนได้บ้างคะ มีวิธีคิดอย่างไรนะคะ น้องต้นกล้า น้องต้นกล้าจะบอกคุณครูใช่ไหมคะว่า สามเปอร์เซ็นต์ เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนกันได้อย่างไร
เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ได้ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์จะเขียนในรูปเศษส่วนจะมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยครับ
เก่งมากเลยค่ะ ในเมื่อเราเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปเปอร์เซ็นต์ได้ ดังนั้นเวลาเราจะเขียนเปอร์เซ็นต์ในรูปเศษส่วน เราก็จะเขียนในรูปของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยมาดูกันค่ะ แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ
สามเปอร์เซ็นต์เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยครับ
เก่งมากเลยค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยไหนเนาะเด็กๆที่อยู่ทางบ้านเข้าใจไหมคะทำได้ไหมคะ ค่ะจากกิจกรรมที่นักเรียนทำใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ใช่ไหมคะโดยที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยหมายถึงเศษส่วนนั้นจะต้องมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะค่ะต่อไปก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมในหนังสือเรียนนะคะหน้ายี่สิบสองนะคะ เมื่อนักเรียนระหว่างที่ทำให้นักเรียนกดหยุดพักไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยมากดเล่นต่อนะคะ กิจกรรมนี้นะคะคุณครูจะมีให้ให้นักเรียนช่วยกันทำอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะข้อแรกนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเขียนเศษส่วนหรือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะแสดง เขียนจากภาพนะคะให้นักเรียนเขียนเศษส่วนหรือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ข้อที่สองนะคะ คุณครูกำหนดเศษส่วนมาให้นะคะให้นักเรียนเขียน ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะแสดงเศษส่วนที่คุณครูกำหนดให้ ข้อที่สามนะคะให้นักเรียนเขียนเศษส่วนแสดงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีอยู่สามข้อค่ะไม่ยากนะคะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะให้นักเรียนกดหยุดพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมทั้งสามข้อเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันนะคะว่านักเรียนทำกันถูกไหม ค่ะคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะ ทำกันเสร็จแล้วนะคะเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนตรวจสอบคำตอบของนักเรียนด้วยนะคะว่านักเรียนทำถูกไหมนะคะ ค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะมีแผ่นตารางร้อยที่ระบายสีให้นักเรียนอยู่ทั้งหมดสี่รูปใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะรูปแรกนะคะส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนเท่าไหร่คะเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะหรือร้อยละสิบสองหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะภาพที่สองค่ะเราระบายสีส่วนที่ระบายสีค่ะแสดงเศษส่วนใดคะ แสดงด้วยเศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ภาพที่สามค่ะ ระบายสีกี่ส่วนคะเนี่ย ระบายสี สามสิบห้า ส่วนใช่ไหมคะ งั้นส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนก็คือเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือร้อยละ สามสิบห้า หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ภาพที่สี่ค่ะ ระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะเนี่ย ระบายสี หนึ่งร้อย ส่วนใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย ส่วนจากทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วน ดังนั้นเขียนแสดงเศษส่วนได้เป็นเศษ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อย ร้อยละ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองค่ะ ในนี้ในระหว่างนี้ข้อที่หนึ่งนักเรียนมีข้อไหนที่นักเรียนทำไม่ถูกไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำถูกกันทุกคนนะคะ มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองคุณครูกำหนดเศษส่วนมาให้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ แสดงเศษส่วนที่คุณครูกำหนดให้ ข้อที่หนึ่งคุณครูกำหนดเศษ สามสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เศษ สามสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ สามสิบหก ใช่ไหมคะ ข้อที่สองค่ะ เศษ ห้า ส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละห้า ข้อที่สาม เศษ แปดสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ แปดสิบเก้า ข้อที่สี่ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ยี่สิบสี่ ข้อที่ห้า เศษ หนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือร้อยละหนึ่งนะคะ ข้อที่หกค่ะ เศษ สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ สิบเอ็ด นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เศษ ห้าสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ห้าสิบ นะคะ ข้อที่แปดค่ะ เศษ หนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ข้อที่เก้าค่ะ เศษ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ เจ็ดสิบห้า นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเฉลยข้อที่สามกันนะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ คุณครูกำหนดร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนในรูปเศษส่วนถูกไหมคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณครูกำหนด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่สอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเศษ สิบแปด ส่วน หนึ่ ร้อย ข้อที่สาม คุณครูกำหนด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่สี่ คุณครูกำหนดร้อยละสองใช่ไหมคะ ร้อยละสองเท่ากับเศษสองส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่ห้า ร้อยละสี่สิบสี่ ร้อยละสี่สิบสี่เท่ากับเศษสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่หก คุณครูกำหนดร้อยละหกสิบเก้าใช่ไหมคะ ร้อยละหกสิบเก้าก็เท่ากับเศษหกสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่เจ็ด คุณครูกำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษสิบส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่แปด คุณครูกำหนด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเศษห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อย และข้อที่เก้า ข้อที่เก้า คุณครูกำหนด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเศษแปดสิบสองส่วนหนึ่งร้อย นักเรียนทำกันถูกไหมคะ ตรวจสอบก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คุณครูให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง และนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลย นักเรียนสามารถเขียนเศษส่วนใช่ไหมคะ ที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูกำหนดเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย นักเรียนก็เขียนในรูปร้อยละก็ได้ เขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณครูกำหนด ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้นักเรียนก็เขียนในรูปเศษส่วนได้ใช่ไหมคะ เขียนอย่างไรก็เขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนรู้จักสัญลักษณ์ เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์นี้เราใช้เขียนแทนเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนอย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ ค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ในรูปของเศษส่วนหรือการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ